ดีมาที่น้องสาวนุยกันมั่งนะคะ วันนี้บอกเรื่องของผู้ประกันตนค่ะผู้ประกันตนในการตรวจสุขภาพประจำปีเห็นว่ามีฟรี14รายการเลย
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างติดตามจากน้องสาวนุยในเชิงของ
อืม แรงสะกิดสะกิดเท้าค่ะ
แรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว ประกันสังคมแน่ผู้ประกันตนตรวจสุขภาพประจำปีฟรี14รายการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องเศร้าหน่อยเอาข่าวดีมาเอาใจพี่น้องประกันสังคมกันบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะผู้ประกันตนเขาสามารถตรวจสุขภาพประจำปีฟรี14รายการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะจ๊ะโดยนางสาวลัดดาแซลีรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมก็ได้บอกนะว่าผู้ประกันตนมาตรา33แล้วก็มาตรา39สามารถเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีกับสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานประกันสังคมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรี14รายการมีอะไรมั่งเขาบอกว่าจะมีการตรวจร่างกายการคัดกรองการได้ยินการตรวจเต้านมโดยแพทย์การตรวจตาการตรวจสายตาการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อแลกความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดการตรวจปัสสาวะการตรวจสารเคมีในเลือดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางในส่วนของน้ำตาลในเลือดการทำงานของไตไขมันในเลือดการตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบและก็รวมถึงการตรวจมะเร็งปากมดลูกเทโบยิ่งอย่างเราต้องตรวจกันนะจ๊ะ ซึ่งเขาบอกว่าบางรายเนี่ยนะก็จะได้ตรวจ1หนต่อปีหรือว่า3หนต่อปีดังนั้นเนี่ยนะผู้ประกันตนก็สามารถไปใช้สิทธิ์ตรวจสุขภาพประจำปีได้ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนที่เลือกไว้โดยย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ถ้าใครสงสัยก็สามารถตรวจสอบข้อมูลสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนโทร1506และก็กด1โทรได้ทุกวันตลอด24ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ นี่น้องสาวหน่อยต้องหาเวลาว่างแล้วแหละว่าต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีกันแล้วแหละเพราะว่ามันฟรีหลากหลายรายการเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย